สวัสดีครับนานาวันนี้เราจะพาไปตกปลากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำประแสร์นะครับ เราจะมาตกปลากดนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยนะครับ ผมใช้ เบ็ดสองตานะครับ ผูกเป็นเบ็ดสองตา ใช้เบอร์ 0.8 นะครับ ก็ เบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าปลากดเป็นปลาปากใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ 0.8 เนี่ยบางทีเราวัดไม่ทันเนี่ย นะครับ มันก็ติดมานะครับ ถ้าตาเบ็ดใหญ่สักเบอร์ 6 เบอร์ 7 นี่ก็ ต้องวัดให้ทันนะครับ น่าจะได้แล้วครับ มาดูกันครับ ติด2ตาเลยนะครับ การตกปลากดของเราเนี่ยใช้ เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ ก็
ถึงไหนเนี่ย
ผูกแบบ2ตา3ตามันอาจจะติดมาทีเดียวหมดเลยก็ได้ เพราะว่าปลากดเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาเป็นฝูงนะครับ แล้วก็ หลังจากที่มันกินไป1ตาแล้วเนี่ยเราตวัดเราวัดเบ็ดแล้วเนี่ยแล้วเราก็วางไว้เราให้มาตอดเหยื่ออีกอันนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยวัดเอาขึ้นทีเดียว2ตัวเลยก็ได้ มีปลามากินเหยื่อแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าตอนนี้ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ติด2ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ ผมลืมบอกไปนะครับปลากดเนี่ยเขาจะกินดีนะครับ ช่วงเย็นก็เป็น4โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับ ช่วงเช้าก็ ตี 4ถึง6โมงเช้าประมาณนี้ครับ จะกินดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ วันนี้ผมมาตกน่าจะมาสักประมาณ4โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ประมาณเกือบๆ6โมงก็กลับนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย